เรื่องเกิดว่าอะไรพระพุทธเจ้าว่ากรรมมูนาวัตติโลโก้ทรัพย์โลกเรานักเป็นไปต,ตามกรรมเป็นจเงว่ากรรมในหน้าหนักการีกันในหน้านักปาปกาลีจักปาปกรรมคืนสองประการที่จะเป็นเงาเที่ยงขางเที่ยงตนไปทุกเมืองทุกย่างทุกผู้แบบแห่งาการกระทั่งที่เด่นหน้นทาท่ามาไป สิ่งเหล่านั้นผลงานเหตุการณกระทำซึ่งเธอเกิดว่กกากัมกัมมีมองประการผู้ศุนและอาอุศลนสองประกาศ้านอน,นอยอืมพว่าจะมีผูมีไนโตรยื่นเหตุใดการที่เดอ,อยยาป็นผูเบียดเบียนซัยาเป็นผูนนผที่มีพวกขาวสรสมบัติมนงหนงบ่งมีคนอ่ามาลักมาเอาห้ามหมายเหตุใมีสมบัติน้นก็คือ พักษาสินขอที่สอหาที่นาท้าอยากมีครอบครัวเมียจุบอุลผิดที่ไหนพักษาสินขอที่สามหัวกับบอนอ์แก่เมียเมียกับบอนนอแกจหัวมาอยู่ร่วกันมากโดนหลายปีแล้วโอ้ยหางตางขี้ยาวเขาก็แต่แม่อีหน่อยแม่บอนนอยางว่าเขาบางพีตเนีมนออกจีจอบเต็มจะเอาคิดของเจอม่บูมี่ก่อน อันนี Finally, ly, town, right? lord, ้ก็เพราอะไรนะมีโมีกองสั่งซัดแนวโอ้ยคึดไปม่อกอเคยบอกว่าเสียงินเสียทับโบว์ทอโบทอเสียงพลอยสาบาเสียเปี่าก็ได้เหรอมเสียพหอยสาบาทน่ครีอันนี้แค่ไม่หวัไม่ตนโอ้ยจคูกเกียบแง่เนีคืดไปมากกว่ผู้ใายหรืพี่จกพธเน้องว่าไม่ขาขางผู้ใายไม่ไม่าไปนักเ บนเขาขามู้ไส้บางที่เกินเลยออันนี้แบบจังหวาต่อมาก,กือเมตตาปารมีก็เมตตาปัทนาดีก็หักความแพงก็มเมตตาปัทนาอันสูงสูงทีนั้นล่งส่งดูในจิตในใจก็กาบ่าวแนบชีลานี่คนอื่นก็กาเหตุแนบชีลานี่คนอื่นคว่างภูซึ้งนึกขีดเต็มเพียงไปด้วยความเมตตาท่าที่ในการแสดง ใบุญบอกสรรศสัญญาไี้คิดได้ใจสักยญาภาพของคนนั้นน่ะต่อมาก็คืออุปเปคกขาอุปเปคกขาหนีบบ้างเสยหน่ย่เป็นว่างเซยโดยที่ว่าการที่บวชอไรเอาไฟใหม่เงื่อนโอ้ธรรมศาสตร์ของมันใหม่ก็ใหม่ไงอีเหตุใดที่นางมือตาหมากๆดูเออเหตุใดเ้าาบ้างเสยเข้ามาอุปเปกขา หมายถึงโอกาสที่เข้าใจในปัญหาสิ่งนั้นนอืเข้าใจในสิน่งนั้นนั้นแต่เพิ่นบหมายถึงสภาพแห่งควเป็นจริงคือสังขารเกิดแก่เจ็บตายนีสภาพสิ่งทั้งปวงแน่นอนว่างเกิดนีแก่เฮาแล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่เฮาบ่สามารถที่จะไปแก้ไขได้ก็คือว่าวางเสยในสิ่งนั้นอันนี้มันเกิดบ่เป็น,นอุปเทศาเนาะ เป็นปาณ์มีสามสิท์ันมนีก็อธิบายหยาโวมเด็กเขาปุ๊เข้าใจโดยสังเขตต่อไปกับว่ามนเป็นาบลายโวษนะว่า